มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จันทร์แจ่มเปิดใจถึงนักชกแอลจีเรีย ที่ไม่ผ่านการตรวจเพศ ก่อนจะเจอกัน ภายหลังจากที่บีจันแจ่มสุวรรณเพ็ง ล้มแชมป์เก่าและแชมป์โลกสองสมัยอย่างบูเซนาตซูเมเนลีจากตุรกี ทะยานเข้าตัดเชือกและการันตีเหรียญทองแดง ให้กับทัพนักกีฬาไทยเป็นเหรียญแรกนะคะ จันแจ่มกล่าวว่าไฟต์นี้กดดันเล็กน้อย เพราะว่าดูจุฑามาศรักสัตว์ต่อยแพ้มาก่อน และเราเป็นคนสุดท้าย ยกแรกมั่นใจ คะแนนออกมาอย่างที่คิดเอาไว้ ส่วนยกสองเขาเดินเยอะขึ้น เราก็พยายามขยับไม่ยืนบล็อกมาก ส่วนยกสามค่อนข้างดี ขยับเยอะขึ้นทำให้เขาต่อยได้ยาก ก่อนจะมาตั้งเป้าเหรียญเพราะไม่อยากกลับมือเปล่าตอนที่กรรมการจะชูมือก็ภาวนาขอให้เป็นน้ำเงิน เพราะว่าเราเองก็สู้เต็มที่ พยายามไม่ให้โดนเยอะ และพยายามโจมตีเขา ซึ่งตอนนี้ก้าวมาอีกขั้น โล่งใจขึ้นแม้ว่าจะต้องเจอหนักอีก แต่ก็เดี๋ยววางแผนกัน เมื่อถามถึงคู่ชกรอบต่อไปอย่างอิมานเคลิฟ นักชกแอลจีเรียที่มีประเด็นเรื่องไม่ผ่านการตรวจเพศสภาพ บอกว่าเคยเจอกันที่อินเดียตอนนั้นแพ้เพราะว่าร่างกายไปบวกมาเยอะแล้ว อีกทั้งยังเป็นประจำเดือนด้วย ทำให้มีแผ่วบ้าง แต่ก็ยอมรับว่าน้ำหนักหมัดแล้วก็ร่างกายของเขาก็แข็งแรง แต่เราก็จะพัฒนามาจนถึงวันนี้เราเองสู้เต็มที่ สู้ตาย หนูก็ดูมาเหมือนกัน เรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนของเขาและรู้ว่าเขาก็เคยแพ้มวยหญิง แต่ตอนนั้นมันก็นานมาแล้วไม่รู้ว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นหรือว่าฮอร์โมนผู้ชายเขาจะมากขึ้นกว่าเดิมก็ยังไม่แน่ใจ แต่ถ้าเจอกันอีกก็ไม่กลัวเพราะว่าเราก็พอตัวทำร่างกายมาดีเหมือนกัน ซ้อมมาเยอะเหมือนกัน นึกไว้แค่ว่าจะแข็งแรงแล้วก็ทนทานเหมือนกัน มีสองหมัดเหมือนกัน มาถึงตรงนี้ก็อยากจะให้ที่สุดก็คือเหรียญทอง จันแจ่มกล่าวปิดท้ายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ